สวัสดีครับขอต้อนรับสู่ I-like-a-cat ครับ ตอนนี้คุณอยู่กับการอัปเดต patch ของ Black Desert นะครับ ซึ่งผมก็จะอัปเดตเพียงแค่กิจกรรมเท่านั้นเอง ในวันนี้ครับกิจกรรมที่ถูกอัปเดตเข้ามามีอยู่ 3 กิจกรรมด้วยกันนะครับคุณผู้ชมกิจกรรมไม่เยอะ แต่ก็น่าสนใจพอสมควรนะครับ ไปดูกันในกิจกรรมแรกเลยละกันนะครับ กิจกรรมแรกครับ รางวัลเช็คชื่อที่มาพร้อมของรางวัลใหม่ทุกๆวันนะครับ คุณผู้ชม กิจกรรมเช็คชื่อคุณผู้ชมทราบกันอยู่แล้วเนาะเพียงแค่ล็อกอินเข้ามาในโลกของ Black Desert นะครับคุณผู้ชมก็จะได้ของรางวัลตามนี้เลยนะก็จะได้ของรางวัลตามนี้แบบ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 นี้นะครับแล้วก็เหรียญชักกระทูเรืองแสง 5 อันอะไรอย่างนี้เลยนะครับ ก็ถามว่าเป็นของที่ ว้าวมากไหมนะครับ จริงๆก็ไม่ได้ว้าวมากหรอกแต่ก็เฮ้ย ได้มาก็ถือว่าโอเคอยู่นะ นะครับโอเค กิจกรรมที่ 1 จบไปมันมีเท่านี้จริงๆนะครับ กิจกรรมที่ 2 ครับ การประกวดอาโทรักซีออนนะการประกวดอาโทรักซีออนเนี่ยมันคืออะไรนะครับ เริ่มในวันที่ 21 ก็คือวันนี้นะครับ และไปจบในวันที่ 8 สิงหาคม การเข้าร่วมอาโทรักซีออนนะครับบามาเคียเนี่ยและเขียนโพสต์แนะนำเรื่องราวต่างๆ ที่ท่านนักผจญภัยได้สัมผัสภายในระยะเวลากิจกรรมนะครับ สาขาการประกวดอาโทรักซีออนแบ่งออกเป็นดราม่าโซเชียล art ความรู้สึกวิจารณ์ และผจญภัยไกด์นะครับพูดง่ายๆว่าถ้าคุณจะดราม่าเนี่ยดราม่าแบบว่าการเข้ามาแล้วแบบดราม่านู่นนี่นั่นเนาะที่ แหม มันเหมือนประมาณว่า ให้มันมีความดราม่าอยู่ นะครับ คุณสามารถ ใส่เข้ามาได้นะใส่เข้ามาได้ใน อาโทรักซีออนชอบอาทารักเซียอย่างเดียวเลยนะกับความ art ครับความ art เนี่ยจะเป็นเรื่องของ การวิพากษ์วิจารณ์นะการวิพากษ์วิจารณ์การแสดงความรู้สึก เช่นแบบ มอนตัวนี้มันดูโหดมากๆเลยอ่ะอย่าไปสู้กับมันนะทุกคนนะครับพยายามหนีมันนะ อันนี้น่ากลัวมากเลยแล้วก็ถ่ายรูปมาสักอันหนึ่งนะครับเป็นภาพแบบอะไรก็ได้ใส่ feeling ใส่อารมณ์ลงไปนะครับ หรือแม้กระทั่งแบบ มอนตัวนี้มันดูบ้องมากเลยอ่ะดูบ้งมากเลย <laughs> นะฮะได้นะครับอันนี้ได้นะแล้วก็อันสุดท้ายนะครับผจญภัยหรือว่าไกด์นะไกด์เนี่ยคุณอาจจะสามารถแนะนำนะครับเช่นว่าอย่างภาพตัวนี้เนาะเขาก็อาจจะบอกว่านี่นะมอนตัวนี้มันจะยิงไกลนะให้ทุกคนเนี่ยลากมอนที่ตีใกล้นะครับมารวมกับไอ้ตัวนี้แล้วก็ลุมตีมัน ก็จะทำให้ผ่านได้ง่ายขึ้นอะไรแบบนี้ get มา get มาอะไรประมาณนี้นะครับมันเหมือนแนะนำอ่ะหรือเนี่ยมันจะมีลูกบาศก์อย่างเงี้ยถ้าเรากระโดดขึ้นไปนะให้เรากระโดดไปที่ลูกบาศก์ที่2ทันทีนะครับเพราะว่าลูกบาศก์แรกเนี่ยมันจะหายไปอะไรอย่างเงี้ยอันนี้คือไกด์อันนี้คือการแนะนำเนาะคุณผู้ชมก็สามารถที่จะเลือกได้ว่าจะประกวดแบบไหนนะครับทีนี้ เมื่อคุณประกวดนะเขานี่มี ข้อมูลให้ดูด้วยนะครับเช่นตัวอย่างนะรูปสกรีนที่แสดงถึงความรู้สึกของคุณสมาชิกในกิลด์ที่คอยช่วยเหลือคลิปวิดีโอไลฟ์สดตอนเล่นร่วมกันกับสมาชิกในปาร์ตี้ก็ได้ การ์ตูนเล่าเรื่องก็ได้นะครับ อะไรอย่างนี้ ความรู้สึกเนาะก็เป็นสถานที่โปรด คลิปวิดีโอรวบรวม reaction การเล่า การเล่นของ Artoraxion นะครับการ์ตูน4ช่องเว็บตูนนะเกี่ยวกับ Artoraxion ได้หมด อันสุดท้ายนะครับการผจญภัยเนาะก็เป็นแนะนำเคล็ดลับนะครับในการกำจัดบอสตัวสุดท้าย คลิปวิดีโอแนะนำการรับความรู้ปมของบาอาทั้งหมดเนาะ ทำแผนที่ที่มีโครงสร้างและวิธีการโจมตีของ Artoraxion เป็นต้นนะครับอันนี้ก็ แล้วแต่ใครจะถนัดอันไหนนะอันนี้ก็แล้วแต่ใครจะถนัดอันไหนแต่ว่า คืออันนี้มันเป็นแค่ตัวอย่างนะครับอันนี้เป็นแค่ตัวอย่างที่เขาแนะนำมาซึ่งคุณผู้ชมสามารถล้อตามนี้ได้นะถ้าคุณผู้ชมเป็นสายถ่ายรูปนะสายถ่ายรูปคุณก็ถ่ายรูปดราม่านี่แหละสาขาดราม่าโซเชียลเนี่ยนะเท่านั้นเองทีนี้นะครับเมื่อคุณ มีข้อมูลละมีอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้แล้วนะคุณรู้ว่าจะไปสายไหนใช่ไหมคุณก็อัพโหลดผลงานลงไปได้เลยนะครับสามารถเข้าร่วมกิจกรรมโดยโพสต์ลงในโซเชียลมีเดียของตัวเองนะครับโดยตั้งกระทู้หัวข้อประกวดเพื่อสรุปเนื้อหา และแชร์ลิงก์ URL ลงบนหน้าเว็บไซต์ทางการนะครับผลงานที่เป็นภาพ screenshot วิดีโอให้ไปที่ตรงนี้นะเว็บบอร์ด screenshot คุณก็กดเข้าไปนี่แบบนี้เลยนะครับถ้าเป็นผลงานประกวดอื่นๆเช่น fan art เว็บตูนการ์ตูน4ช่องก็ให้ไปเว็บบอร์ด fan art นะครับก็จะอยู่ในหมวดของอันนี้นี่โอ้ยมีคนวาดรูปด้วยอ่ะเจ๋งเลยเจ๋งเลยเจ๋งเลยน่าสนใจมากน่าสนใจมากสวยอ่ะ อุ้ยบางคนวาดสวยมากเลยอ่ะ อุ้ยบางคนวาดสวยมากเลยน่าสนใจน่าสนใจน่าสนใจอยากให้เขามาวาดให้บ้างจังเลย <laughs> นะฮะโอเค เงื่อนไขการโพสต์นะครับก็ให้ใส่หัวข้อนะลงไปว่าประกวดนะครับมีคำว่าประกวดลงไปนะจำเป็นนะจำเป็นนะแล้วก็เขียนเล่าเรื่องราวต่างๆที่สัมผัสมาใน Artoraxion นะครับลงในเว็บบอร์ดเนาะเข้าร่วมกิจกรรมโดยการโพสต์ลงโซเชียลมีเดียของตัวเองโดยตั้งกระทู้หัวข้อประกวดเพื่อสรุปเนื้อหาและแชร์ลิงก์นะครับหากไม่ใส่คำนำหน้าหัวข้อเนี่ยท่านอาจไม่ได้รับรางวัลกิจกรรมกรุณาใส่คำนำหน้าหัวข้อว่า ประกวดด้วยนะครับย้ำนะว่าต้องใส่คำว่าประกวดนะประกวดนะประกวดนะประกวด <laughs> เดี๋ยวพอมันออกเสียงมันจะกลายเป็นอย่างอื่นนะครับโอเคทีนี้เมื่อมีการคัดเลือกนะครับมีการคัดเลือกแล้วได้ผู้ชนะ คุณผู้ชมเมื่อมีการคัดเลือกแล้วได้ผู้ชนะคุณผู้ชม 1,100 1,600 pearl พูดง่ายๆ 1,600 บาทอ่ะ5 ท่าน นะครับสูงสุดคือ5ท่าน สาขา art อีก5ท่านสาขาผจญภัยอีก5ท่าน โอ้คุณผู้ชม15คนที่จะได้รับ 1,600 pearl ให้ตายเถอะโอ้พระเจ้านะ 1,600 pearl พูดง่ายว่าซื้อเต็นท์ได้อ่ะ คุณซื้อเต็นท์ได้เลยซื้อเต็นท์ได้เลยจริงๆนะครับส่วนใครที่เข้าร่วมก็จะได้อุปกรณ์สกัดอัญมณีไป1อันได้น้ำตาของเอลิออนไป4อันแล้วก็ยาเสน่ห์ลึกลับ9อันนะครับคุณผู้ชม และการประกาศนะการประกาศจะถูกประกาศภายใน2สัปดาห์นะครับภายใน2สัปดาห์นะภายใน2สัปดาห์หลังจากที่ จบกิจกรรมก็พูดง่ายๆว่าจบกิจกรรมในวันที่8เนี่ยก็นับไปอีก2สัปดาห์นะครับถึงจะมีการประกาศผู้ชนะนะ15คนที่ได้รับ 1,600 pearl กับหอสารประโยชน์7วันอันนี้ตัดไปทิ้งได้เลยนะอันนี้เหมือนของแถมแบบของแถม easy นะครับอันนี้คือของแถม easy แต่จริงๆแล้วของที่ดีที่สุดคือ 1,600 pearl แล้วคุณผู้ชมจะรออะไรอยู่เล่าก็ต้องเข้าประกวดแล้วไหมล่ะ ก็ต้องเข้าประกวดแล้วไหมล่ะยังไงวันนี้ก็ต้องไปลองดูกันนะครับว่าอาโทรักซิออนเนี่ย มัน feeling ประมาณไหน มัน feeling ประมาณไหนคุณต้องไปลองเล่นกันดูนะครับ โอเคกิจกรรมสุดท้ายครับกิจกรรมที่3ไปอยู่ไหนแล้ววะ <laughs> กิจกรรมนี้ครับกิจกรรมสุดท้ายนะหอวัตถุดิบที่หายากและล้ำค่าครับผม เริ่มในวันนี้นะเริ่มในวันนี้จบในวันที่28จบเร็วมากจบเร็วมากนะครับเพียงแค่คุณออกล่ารวบรวมหรือตกปลานะครับตกปลาภายในระยะเวลากิจกรรมนะก็จะสามารถรับไอเทมดังต่อไปนี้ได้นะครับนั่นก็คือหอวัตถุดิบหายากนะหอวัตถุดิบหายากและหอวัตถุดิบ ล้ำค่านะครับเมื่อคุณได้ อุปกรณ์มาแล้วนะเมื่อคุณได้หอวัตถุดิบมาแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นหายากหรือล้ำค่าคุณผู้ชมสามารถเปิดนะเปิดได้ก็จะมีของรางวัลตามนี้เลยนี่หินดำอาวุธหินดำกรอบป้องกันชิ้นส่วนผลึกดำแข็งแกร่งชิ้นส่วนผลึกดำแหลมคมอะไรแบบนี้นะครับแล้วก็มีซีลาแคนทองคำนะ ส่วนถ้าล้ำค่าเนาะส่วนถ้าล้ำค่าก็จะได้มากขึ้นนะครับก็จะได้มากขึ้นแต่ซีลาแคนทองคำยังเหมือนเดิมนะซีลาแคนทองคำยังได้เหมือนเดิมยังได้ตัวเดียวเหมือนเดิม <laughs> นะครับมีอะไรเปลี่ยนไหมไม่ได้มีนะครับคือได้จำนวนมากขึ้นแต่ที่น่าสนใจคือผงวิญญาณโบราณถ้าตกมาได้ล้ำค่าแล้วเปิดได้วิญญาณโบราณ20เนี่ยโหคุ้มค่าคุ้มค่ามากๆคือล้ำค่าจริงนะครับซิลาแคนทองคำยัง เฉยๆอยู่นะยังเฉยๆอยู่ยังไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับแต่ก็ถือว่าโอเคถือว่าโอเคนะฮะอ่ะโอเคครับก็ จบไปเรียบร้อยนะครับจบไปเรียบร้อยแล้วกับการอัปเดตกิจกรรมในวันนี้นะครับมีเท่านี้เอง3กิจกรรมไม่ได้ยากเลยไม่ได้ยากเลยแต่กิจกรรมกับประกวดเนี่ยนะครับประกวดเนี่ยนะ พลาดไม่ได้จริงๆพูดตรงๆพลาดไม่ได้จริงๆคุณผู้ชมต้องไปลองอาโทรักซีออนนะครับเล่นดู มาดราม่าก็ได้ความแบบ โอ้โหเล่าว่าประสบการณ์การเข้าไปปาร์ตี้ลุยกับเพื่อนมันเป็นยังไง หรือจะมาสาย art น่ารักแสดงความรู้สึกนะว่าอุ้ยมอนตัวนี้มันบ้งจังเลยนะฮะสามารถนะครับหรือโอ้โหตัวนี้มันโคตรโหดเลยสร้างมาให้ใครเล่นเนี่ยไม่ทราบนะฮะใส่ความรู้สึกลงไปได้นะครับหรือจะเป็นผู้แนะนำก็ได้เช่นว่าเนี่ยนะถ้าเกิดคุณมาทางนี้นะคุณจะวาดเป็นแผนที่เลยก็ได้นะว่าถ้าเข้าประตูนี้นะให้ไปทางนี้ต่อนะคุณจะออกไปทางนี้นะเจอมอนตัวนี้ให้หลบนะถ้าเจอตัวนี้ให้สู้นะสู้ยังไงยังไงยังไง คุณแนะนำได้เลยนะครับ เลือก3สายมี3สายให้เลือกและลุ้นรางวัลนะครับ 1,600 เพร์ลหรือตีเป็นเงิน 1,600 บาทคุณผู้ชม ยิ่งใหญ่ขนาดนี้จัดกิจกรรมอย่างนี้ไม่เล่นไม่ได้แล้วนะไม่เล่นไม่ได้แล้วคุณผู้ชมโอเคอย่างไรวันนี้ขอบคุณทุกคนด้วยที่กดเข้ามารับชมนะครับไว้เจอใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ bye bye จ้า bye bye